มีหนึ่งเรื่องที่ทางลูกกอล์ฟเป็นคนริเริ่มขึ้นมาในกลุ่มแล้วก็ทางเราพุทธพุทโธทีมงานเองปรึกษากันแล้ว
เราก็เห็นด้วยเออ
ก็เห็นด้วยแล้วอยากจะทำอะไรบางอย่าง
สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าเนื่องจากว่าสัปดาห์เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองใช่ไหมฮะที่เราเห็นข่าวเรื่องครู5คนกับศิษย์เก่าอะไรก็ตามมีการแบบข่มขืนนักเรียนหรืออะไรก็ตามที่เป็นข่าวใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
เราเลยรู้สึกว่าจริงๆการที่เราทำรายการนี้มาเรารับฟังสายมาโดยตลอด
ครับ
แล้วเราเชื่อว่าเราอยากให้รายการของเราเนี่ยที่มันน่าจะเข้าถึงคนจำนวนเยอะมากช่วยเหลือคนแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆในวัยเนี้ยซึ่งจริงๆก็เป็นผู้ฟังของเราที่เยอะมากๆจริงๆซึ่งที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเด็กๆอาจจะต้องแค่โทรมาเล่าแล้วรู้สึกว่าถ้าทิ้งเรื่องมาเดี๋ยวเรื่องมันจะต้องถูกเอามาออกแน่เลยเดี๋ยวมันนู่นนี่แน่เลยพอหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เราดูข่าวเรารู้สึกแบบเฮ้ยพี่ๆงั้นเราช่วยกันได้ไหมเราเปิดเลยตอนนี้เราเปิดพุธทอล์คพุธโทรพี่ได้คุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับพี่เล็กคุยกับเบิร์ดแล้วว่าสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะวัยเรียนเลยน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะที่กำลังประสบปัญหาว่าไม่รู้จะแจ้งใครดีไม่รู้จะปรึกษาใครหากคุณกำลังโดนการกระทำที่เรียกว่า
อืม
sexual harassment จากบุคลากรที่โรงเรียนอยู่สิ่งที่เราจะทำคือเราจะตรวจสอบที่มาที่ไปเราอาจจะประสานงานกับมูลนิธิเราอาจจะแบบว่าเข้าไปอย่างน้อยรับฟัง
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่องของการ take action เดี๋ยวเราขอให้แบบว่าเราปรึกษากับทีมนิดนึงว่าจะทำยังไงแต่อย่างน้อยวันนี้ถ้าคุณฟังอยู่อยากให้คุณช่วยแชร์ให้มากที่สุดให้เด็กทั่วไปเห็นว่าถ้าวันนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแบบน้องคนนั้นที่มุกดาหาร
อืม อืม อืม
แล้วมันไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆวันนี้ส่งมาบอกว่าพี่คะมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับหนูเราจะไม่เอาเรื่องราวของคุณมาเปิดเผยคุณไม่ต้องมาชื่อไม่ต้องมาออกอากาศอะไรใดๆแต่อย่างน้อยวันนี้เราขอใช้พื้นที่สื่อนี้เลยที่ทีมงานเราจะเป็นผู้ฟังและคุณจะได้ไม่เป็นเด็กที่เป็นเหยื่อแล้วอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้
อืม อืมคือ
อันนี้ได้ไหม
บางทีเด็กเด็กบางคนเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นมูลนิธิใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยบางคนก็ไม่กล้าที่จะไปเล่าไปบอกแต่ถ้ารายการของเรามันสามารถที่จะเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งที่ เป็นเพื่อนที่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนแล้วก็แค่ได้อ่านเรื่องราวแล้วก็เป็นสื่อเป็นตัวกลางในการส่งเรื่องต่อไปยังมูลนิธิที่รับผิดชอบเนี่ยเราก็ยินดีแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วยเพราะว่าเบิร์ตเองคงจะเหนื่อยขึ้นกับการที่ต้องกรอง inbox พวกนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เล็กด้วยที่อนุมัติเพราะว่ามันเป็นงานที่เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วมันเราไม่ได้เอามาใช้ในรายการแน่ๆ
ใช่ ใช่ใช่ ที่อนุญาตเพราะว่า ใช่นี่คือพี่เล็กถึงขนาดอนุญาตบอกว่าให้เราทำเป็นแบบโครงการพุธทอล์คพุธโทรมาช่วยกันนะเลย
อืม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 
นะคะมันเหมือนว่าสมมติบางทีเราดูรายการพี่เคยเห็นไหมที่แบบบางที่เขาบอกว่าถนนของบ้านเขา
อืมเขาไม่รู้จะร้องเรียนใครเนาะ
หน้าบ้าน มันไม่รู้จะร้องเรียนใครแล้วอ่ะ
ก็
วันนี้คุณถ้าคุณฟังอยู่คุณดูจนจบคุณแชร์ต่อคุณให้ถึงเด็กทั่วประเทศให้มากที่สุด
อืม
ณวันนี้อย่างน้อยเขาไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเขารู้ว่ามันมีใครสักคนในประเทศนี้ที่ฟังเขาอยู่แน่นอน
อืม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 
จบอันนี้เราขอแค่นี้
โอเค
นะคะ
นะครับ
อืม
ก็น้องๆคนไหนก็ตามที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็
ค่ะ
อื
อ่ะอย่างน้อยเรายังเป็นอีกหนึ่งคนที่จะฟังน้องๆแล้วกัน
แล้วก็อีกนิดนึงค่ะสมมุติถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งมาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ให้เราฟังในฐานะผู้ใหญ่อะ
อืม
หอมอยากให้อย่าเพิ่งปฏิเสธเขา
อืมอืมอืม
ว่าเด็กคิดไปเองหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ลองฟังเขาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเขาหรือถ้าช่วยไม่ได้แนะนำหรือส่งต่อเขาก็ยังดี
จริง
อืมอืม
นะคะอย่าทิ้งเขาไว้อะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ